สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม D-Max เอ่อ ทดสอบนะระบบขับสี่แล้วก็ diff lock นะกับเนินตรงนี้นะ ว่ามันจะไปได้หรือเปล่า มาดูดิว่า สอง เอส ซี เอส ซี แอล แล้วก็ ซี แอล บวก diff เนี่ยมันจะขึ้นลูกเนินนี้ได้หรือเปล่าจะเป็นไงเดี๋ยวเจอเพื่อนๆรับชมมันได้เลยนะครับ ก็ระหว่างรอเขาบรรทุกเอ่อเกี่ยวปาล์มนะเราก็มาทำคลิป ที่มันเป็นสายสาระนะกับคนที่จะใช้ระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อในเจ้า D-Max นะเราเคยทำใน Revo ไปแล้วนะนี่มาทำใน D-Max กันบ้าง นี่ขับสี่นะเอาโชเฟอร์ นี่นะมันติดซีรีส์นะแป๊บเดียวนะเดี๋ยวให้ตังค์
แล้วทำยังไงถ้า
นี่เราจะถอยขึ้นเนินนะโดยใช้โหมด สอง เอช เนี่ยถอยเนี่ยถอยถอยขึ้นไปเลย ถอยช้าๆไม่ต้องเร็วนะเราจะดูว่าสมรรถนะของเจ้า D-Max เป็นยังไงตรงๆเขาตั้งพวงมาลัยตรงแล้วตรงเอา <coughs> แป๊บหนึ่งนะ ถอยช้าๆแบบเนิบๆเราจะดูระบบขับสองว่า มันสมรรถนะ มันได้แค่ไหนนะถ้าถอยขึ้นเนินแล้วก็เนินสลับ อืม ขึ้นไม่รอดอ่ะ นี่คือระบบเฟืองท้ายแบบธรรมดาทั่วไปเอาลองถอยให้มันขึ้นดิ โอ้โหไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นไม่ขึ้น แล้วลองใช้ ซี เอช ดู ซี เอช ซี เอช เอช กูต้องทำมือไง ซี เอช ลองใช้ ซี เอช ที่ ซี เอช แล้วก็ถอย ถอยขึ้นนะว่ามันขึ้นได้ป่ะ ก็คือไม่มีอะไรมากนะทำเพื่อที่จะ ได้ดูนะว่าขับสี่ของ D-Max เนี่ยเป็นยังไง เอาค่อยๆถอยไปไม่ต้องชูดมากเราจะลองระบบเฉยๆ ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่า นี่ ซี เอช ก็ไม่ขึ้นนะถ่ายคลิปวิทย์ถ่ายคลิป เอาเดี๋ยวผมจะไปดู ค่อยๆ ซี เอช ไม่ขึ้น ถอยถอยแบบค้างๆให้มันปล่อยให้มันฟรีได้ไหมช้าๆไม่ต้องไม่ต้องนั่นก็ได้ ก็คือล้อนูฟรี อย่าชนกูนะเว้ย ล้อนี้ก็ฟรีนะก็คือนี่ก็คือไม่ได้ใช้ diff lock เอา ก็คือเห็นไหม นี่ก็คือขับสี่แบบ อิสระ แบบความเร็วสูงนะถอยขึ้นเนินเนินนี้ไม่ได้นะ
แนวนี้ไม่ได้หน้าล้อไม่ได้
แล้วถ้าเราหัก หักไปทางนู้น หักไปทางนู้นให้ล้อหันไปนู้น ดูดิใส่สีเอสหันไปทางนู้นไปทางนู้นล้อหันไปทางซ้าย
ขึ้นจะขึ้นทางไหน
ก็ให้มันขึ้นเนินอ่ะถอยยังไงก็ได้มันขึ้นเนินนะ ไม่ต้องไอ้มันยุ่งซะเหลือเกินนี่อยู่ตรงๆแล้วหักแต่ล้อไม่ต้องเราจะดูมุมดู เราจะดูมุมเฉยๆ ตรงไป มันผิดมุมผิดเหลี่ยมแล้วที่เราวางไว้เราจะดูว่ามันล้อฟรียังไง มึงแค่หักล้อทำตามกูสั่งพอเข้าใจเปล่าไม่ต้องรู้เยอะมึงอะ เราจะดูสมรรถนะของมันดิบๆนะไม่ได้ดูฝีมือคนขับ <coughs> นั่นไงกูว่าเลย กูก็วางไว้แล้วมึงทำไงก็ได้มันฟรีเหมือนเดิมนะ
อีดอก
เมื่อกี้มุมเมื่อกี้เราจะดูว่าล้อมันฟรีข้างไหนมั่ง
ดูร่องแป๊บดูร่องแป๊บ
เออไม่ต้องดูล้องถอยเฉียงขึ้นไปอีกเฉียงไปฝั่งนู้นแล้วมันก็จะล้อฟรี <coughs> ไม่ได้ดูฝีมือคนขับนะจะดูสมรรถนะรถเฉยๆ อ๋อเออนั่นแหละนี่ล้อกดแล้วนะนี่ เอาถอยไปช้าๆขับไม่ค่อย smooth เลยว่ะ ก็ล้อมันแตะหมดแล้วอ่ะ
ล้อแต่เต็มไง
เออล้อแตะเต็มเนี่ยเนี่ยก็คือล้อแตะเต็มมันก็จะ
ถ้าแต่เต็มไม่เป็นไรแต่ถ้าล้อหน้า
เอาทำยังไงก็เอาถอยไป
หน้าล้อแต่ไม่เต็มอีกข้างหนึ่งมันจะไม่เท่ากัน
มันจะดีอยู่แล้วเชียว ไม่ต้องโจมตีดราม่าอะไรมากมายนะ เนี่ยถ้าคุณหลาไปมันก็ขึ้นได้อยู่แล้วแหละ จบเลย
ร่องมันอยู่ไหนแล้ว
จบเกมแล้ว คือมันรู้เยอะนะมันเก่งทุกเรื่องนะคนขับเนี่ย เออนั่นแหละถอยไปล็อกเดิมเออดูดิว่ามันจะไปได้ป่ะ นั่นแหละเออนั่นแหละ ถอยเข้าไป เออเอา ก็คือล้อนี้ไม่แตะแล้วนะเห็นไหม ค้างไว้ค้างไว้ พอพอพอ พอพอ นี่ก็คือมันประมาณนี้นะมุมมัน ไม่ได้แล้วนะนี่ลองใช้โฟโลอยู่มันมันยังขึ้นได้ว่ะมึงต้องหักหัก หักพวงมาลัยไปทางซ้ายแล้วก็ให้ล้อนัวชน เออ พอพอพอ ไม่ได้ป่ะมันจะดู diff lock หน่อย ซื้อหน้าใหม่ดิ เนี่ยโหมด สี่ เอส เอาแล้วนี่นี่มุมนี้แหละเอาถอยไป สี่ เอส ขึ้นได้เปล่า นี่ก็ขึ้นไม่ได้แล้วนี่มันคือจุดมุมบอดของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบทั่วไปขึ้นไม่ได้พอ เอา สี่ แอล สี่ แอล ลอง สี่ แอล ดิว่าขึ้นได้เปล่า เนี่ยคือล้อนี้ไม่แตะพื้นแล้วนะ ล้อหน้าขวากดนะครับล้อหน้าซ้ายลอย โปโลขึ้นไหมไม่มีดิฟ ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้น เอาใหม่ดีดิ เอาถอยถอยถอยขึ้นไปช้าๆเดี๋ยวให้ดูล้อหมุนฟรี เดี๋ยวก็ยิงดิฟ ช้าๆช้าๆอย่าแทงอย่าเอออย่ารู้เยอะ นี่ก็คือระบบธรรมดาทั่วไปล้อนู้ไม่หมุนนะ ใจเย็นอย่าชนกูนะเว้ย เอายิงดิฟดิยิงดิฟ ยิงดิฟฟอร์ล็อก โฟโลของ D-Max ต้องใช้เอ่อใช้ร่วมกับ diff lock นะ เอาถอยขึ้นไป ถอยขึ้นไปเลย ไม่เข้าเหรอ ไอถอยขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเวลามันฟรีแล้วมันก็เข้าเอง ช้าๆไม่ต้องแทง นี่เอาต่อยไปจ้าจ้า
เข้าแล้ว
จ้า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 
ล็อกเข้าแล้ว
เข้าแล้วใช่ไหมนี่ จ้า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 นะ
ล้อข้างไหนยกอยู่
ทางนี้เลยยกพลิกแน่มึงจ้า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 
มันพลิกเป่าเอง
ไม่พลิกไม่พลิกถอยไปจ้าจ้า นี่เห็นไหมล้อนี้หมุนด้วย diff lock นะพอพอพอ นี่โอ้โหนี่ก็คือข้อดีของ diff lock นะครับ ค้างไว้ค้างไว้เดี๋ยวถ่ายหน้าปกก่อน นี่เห็นไหม นี่ก็คือข้อดีของระบบ diff lock นะกรณีที่ล้อ ถ้าคือล้อมันแขวนเนี่ยล้อมันแขวนแบบนี้นะล้อฝั่งนู้นฟรีล้อฝั่งนี้ฟรี ถ้ามี diff lock ล้อนี้ก็จะช่วยหมุน นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า limited slip เนี่ยมันทำได้หรือเปล่า นะพอเอาลองถอยหลังแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เดินหน้าเดินหน้า ดูสมรรถนะมันนะเอาเดินหน้าไป เดินหน้าแล้วคราวนี้ถอยช้าๆขึ้นไปเลยที่มัน smooth หรือเปล่า diff lock ยังเข้าอยู่นะ เป็นความรู้นะเป็นความรู้ ให้ให้หักไปทางขวานิดนึงก็ได้ มุมมันสูงเกินเออมาทางขวานิดนึง โชเฟอร์มันกลัวนะเอาไป ช้าๆไปเลยเนิบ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  diff lock ยิงแล้วนะ เนี่ยแม่ล้อลูกคู่หลังมันก็หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน ถอยอีกนิดนึง พลิกไหม อ๋อ นี่ก็จำลองให้ดูเฉยๆนะว่าเอาดูข้างในหน้าปัดหน่อยดิ ดูหน้าปัด นี่เห็นไหม diff lock ก็คือมันต้องมีแหละนะรถ four wheel สมัยนี้ต้องมี นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ด้วยกันนะทดสอบสมรรถนะคร่าวๆนะของเจ้า D-Max สองพันยี่สิบสอง นะตอนเดียวเพื่อนสี่ล้อนะตัวนี้สองพันยี่สิบสองนะนี่ ว่าสมรรถนะมันเป็นยังไงคร่าวๆหยาบๆเล็กๆน้อยๆนะครับทางแห้งมันก็ง่ายแต่ถ้าทางลื่นเนี่ยก็ต้องอีกแบบนึง นะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะระหว่างรอเขา ทานข้าว นะ เดี๋ยวก็ไปบรรทุกบามต่อ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม